ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
ครับ ตอนนี้เราครับเราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพแล้วดอย
อุ้ย วันนี้นะครับผมพวกเราก็จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวและอารยธรรมสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ชมกันเลย
ครูบาศรีวิชัย เป็นที่รู้จักกันทั่วไปโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือของประเทศไทย ว่าเป็นตนบุญหรือนักบุญ อันมีความหมายเชิงยกย่องว่าเป็นนักบวชที่มีคุณสมบัติพิเศษ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพ เป็นหนึ่งในวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนา มีเจดีย์ทรงเชียงแสนฐานสูงย่อมุมระฆังทรงแปดเหลี่ยม ปิดด้วยทองจักโรสองชั้น
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหารนะครับผม ครับผมเราเข้าไปชมบรรยากาศและ ของตัววัดพระธาตุเลยนะครับ
ตามเลยครับ
วัดพระธาตุดอยสุเทพมีความสำคัญในด้านพุทธประวัติการสร้างในสมัยพญากรณากษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งอาณาจักรล้านนา ราชวงศ์มังราย ในพ.ศ. 1929 พระองค์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ในสถานที่นี้ ซึ่งยังคงรักษาไว้จนถึงปัจจุบันเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเชียงใหม่และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ แล้วถ้าไม่มีวัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็จะไม่ทราบถึงช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ที่มีการสร้างพระธาตุขึ้นในอดีตสมัยอาณาจักรล้านนา และคนรุ่นหลังก็จะไม่ทราบประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่
ครับและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับผม ของพระธาตุดอยสุเทพ นะครับผมที่มีคนทุกสารทิศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยว รวมถึงคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละครับ มากราบสักการะบูชา ที่แห่งนี้
ธาตุดอยปุย สูง 1,658 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นจุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ-ปุย มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี บนยอดดอยปกคลุมด้วยป่าสนเขาผืนใหญ่ ซึ่งบนดอยปุยจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับอย่างสวยงาม มีจุดพักชมวิวเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านบนดอยปุยได้อย่างมาก
ครับนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายของการเดินทางของพวกเรานะครับนี่ก็คือจุดชมวิวของดอยปุยนะครับผม เป็นจุดที่ สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับแต่ช่วงนี้หมอกควันเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นวิวทิวทัศน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับผม จากนี้เราเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับมอกันนะครับ